สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว vassana konviitee นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำขนมครกสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ มีคนมาช่วยทำนะคะ เมนูขนมครกสิงคโปร์อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ สุภกัญญานะคะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองขั้นตอนนะคะ จะมีการร่อนแป้งนะคะ จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ จากนั้นใส่แป้งมันนะคะ ใส่ผงฟูนะคะ ร่อนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้จะให้คุณสุภกัญญาทำนะคะ หลังจากนั้น
ยังไงต่อคะ
ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ
ไข่แดง
ใส่ไข่2ฟองนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ จากนั้นทำการปั่นรวมกันนะคะ หยุดก่อนนะ หยุดกล้องก่อน หยุดฝั่งไหนนะ ส่วนตัวน้ำนะคะ น้ำ วันนี้เราจะทำเป็นน้ำ ดอกอัญชันนะคะ จะทำให้เป็นสีม่วงนะคะ ขนมครกสิงคโปร์ พอเข้าที่หรือยังคะ
เข้ากันแล้ว
หลังจากนั้นใส่สีอัญชันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ไม่เหลือไปหรือเปล่า พอส่วนผสมเข้าได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ตั้งเบ้าขนมครกนะคะ จากนั้นเราจะ ไอ้นี่นะคะ ชโลมน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ติดกระทะ จ้า หลังจากนั้นนะคะโรยจากด้านนอกนะคะ เบาเบาจัด เพื่อหาฟ้า หลังจากหยอดขนมครกเสร็จทุกเบ้าแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดฝานะคะ รอให้ขนมสุกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าตาของเตาแรกนะคะ หลังจากนั้นจะลองให้สุภากัญญาลองทำดูนะคะ
สวยกับเตาแรกใช่ไหม
หอมมาก จะมาลองดูฝีมือของสุภกัญญานะคะ สีสวยน่ารับประทานไหมคะ สีจากดอกอัญชันค่ะ ตัวขนมสิงคโปร์นะคะ เราสามารถทำจากมันม่วงก็ได้นะคะ จะได้สีที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังปิดฝานะคะ รอให้มันสุกนะคะ เดี๋ยวรอดูหน้าตาตอนสุกนะคะ ถึงขั้นตอนการแงะนะคะ สีน่ารับประทานไหมคะ มาล้างอุปกรณ์กันนะคะ นิดนึงไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของฝีมือสุภกัญญาค่ะ สำหรับวันนี้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ก็ ไม่เคยรู้นะคะว่ามันมีชื่อขนมอันนี้อยู่ จริงๆไม่เคยกินเลยค่ะ แต่ว่าพอลองชิมแล้วก็คือคล้ายๆขนมบ้าบิ่น แต่แค่ไม่มีมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็สนุกดีค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยทำ
แล้วข้อผิดพลาดวันนี้คืออะไรคะ
ก็ อาจจะใช้ไฟแรงไปนิดนึง
ทำให้บางชิ้นไหม้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการใช้นะคะ ก็คือ ขนมครกสิงคโปร์ค่ะ สามารถทำจาก ฟักทองแล้วก็มันบดได้นะคะ จะทำให้มีสีธรรมชาติค่ะ แล้วก็รสชาติที่แปลกใหม่ ถ้ามีโอกาสได้ทำอีกจะมาทำด้วยกันไหมคะ
ทำค่ะ สนุกดีค่ะ
เหนื่อยหน่อย แต่สนุกค่ะ การใช้อุณหภูมิไฟนะคะ เราต้องใช้เตาที่ไม่มีความแรงของไฟมากนะคะ คอยปรับอุณหภูมินะคะ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเตาไหนไฟแรงเตาไหนไฟอ่อนนะคะ ลองชิมค่ะ คุณสุกัญญา
อร่อยค่ะ หอมๆเหมือนขนมบ้าบิ่น <laughs> อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การให้คะแนนวันนี้เต็ม10ให้คะแนนเท่าไหร่คะ จากการ สาธิตแล้วก็การสอนปฏิบัติค่ะ
ให้9ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า การสาธิตยังแบบว่าเหมือนตะกุกตะกักนิดหน่อย แต่ว่ารู้แล้วก็โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ